สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอซิ่นดีๆนะคะ จาก ที่ทางร้านนะคะ วันนี้มาเสนอราคาถูกๆนะคะ เป็นซิ่นทอโรงงานนะคะ มีอยู่ในร้าน เราก็เลยอยากเอามาเสนอขายอีกครั้งแล้วค่ะ ผืนนี้ สามารถที่จะเอาไปตัดสำเร็จ เป็นถุงสำเร็จหรือเป็นเดรสก็ได้1ตัว เป็นผ้าถุงใส่อยู่กับบ้านก็ได้1ตัว เย็บบ่วงเรียบร้อย เย็บวงเรียบร้อย พร้อมใส่ได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่350เท่านั้นนะคะ 350นะคะ ก็รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ จ่ายได้เลย350นะคะ สีม่วง สีม่วงโทนม่วงนะคะ ม่วงสไลด์นะคะ ม่วงอ่อน ม่วงเข้ม ม่วงเข้มเลยนะคะ ก็ผืนนี้ก็ตัดเป็นผ้าถุงก็ได้ใส่อยู่กับบ้าน เป็นผ้านุ่มๆนะคะ ผ้าบางพริ้วนะคะ ไม่บางมากไม่หนามากกำลังดีนะคะ หรือว่าบางท่านจะอาจจะเอาไปตัดกางเกง หรืออาจจะเอาไปตัดชุดเดรสก็ได้1ชุดนะคะ เพราะว่าความกว้างของเขาได้เลย แล้วก็ความยาวของเขาก็กว้าง แล้วก็ยาวพอนะคะ ประมาณกว้างประมาณ เดี๋ยวกันนะ ผ้ายาวประมาณ2เมตร คือผ้าถุงชิ้นหนึ่งอะค่ะ ผ้าถุงชิ้นหนึ่งนะคะ รอบวงกว้างก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ72นิ้ว ยาวลงมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 40-41 นิ้วนะคะ ก็ได้ผ้าถุงชิ้นหนึ่งกับถ้าจะตัดเป็นชุดนะคะ ก็ได้ชุดกระโปรง เป็นชุดแสกชุดเดรสนะคะ ได้1ชุดนะคะ สามารถเอาไปดัดแปลงได้นะคะ เป็นสีสดใส วันนี้เราเอามาเป็นสีสดใส ทุกผืนราคาอยู่ที่350นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ มีแต่สีสดใสนะคะ สีบานเย็นนะคะ ไล่สีไปนะคะ สีชมพู ชมพูเข้ม ชมพูอ่อน ชมพูอ่อนอ่อนนะคะ ดูได้เลยนะคะ สีประมาณนี้เลยค่ะ สีเข้มเข้มถูกใจของใครหลายคนนะคะ350เท่านั้นเอง เอาไปตัด เป็นชุดเป็นอะไรได้หมดนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ทอโรงงาน ราคาถูกๆนะคะ350เท่านั้นเองนะคะ เอาไปดัดแปลงเอานะคะ อยากตัดเป็นกางเกงใส่เล่นอยู่กับบ้าน อยากตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จปูกาวก็ยิ่งสวยเป๊ะเลยนะคะ สวยๆนะคะ สีก็สดใสทุกผืนเลยนะคะ วันนี้คลิปนี้สดใสนะคะ สีฟ้า ฟ้าอ่อน ฟ้าเข้ม ฟ้าเข้ม เข้มอ่อนอ่อนนะคะ ก็จะไล่ๆกันอยู่นะคะ สี เพราะว่า จะบอกว่าเอาสีฟ้ามาให้หน่อย อันเนี้ยเนี่ยฟ้าไหนก็มีอยู่ในนี้เลยนะคะ ฟ้าเข้ม ฟ้าน้ำทะเล ฟ้าอ่อน ฟ้าวันแม่ก็รวมกันอยู่ในผืนเดียวกันเลยนี่นะคะ ผืนเนี้ยถ้าท่านจะบอกว่าอยากได้สีฟ้า ฟ้าเราก็ไม่รู้ฟ้าไหน อันนี้เราให้เลย ฟ้าเข้ม ฟ้าอ่อน ฟ้าอ่อนอ่อนนะคะ350นะคะ 350 อันนี้ก็จะเป็นโทนน้ำตาลอม เขาเรียกว่าส้มน้ำตาลอมส้มส้มอิฐส้มอ่อนส้มไข่ไก่อะไรได้เลยนะคะตัวนี้เลยนะคะสีสวยๆนะคะไล่สีสวยมากเลยค่ะ ก็เอาไปปูกาวอีกนิดนึงตัดเป็นกระโปรงนี่หรูเลยนะคะ350เองนะคะผ้านุ่มๆบางพริ้วนะคะ ตามราคาตามสภาพนะคะ ผืนนี้เป็นบานเย็นเข้มๆเลยนะคะมีม่วงมีบานเย็นมีกลีบบัวอยู่ในผืนเดียวกันเลยนะคะท่านใดอยากได้สีเข้มๆนะคะก็ตามสภาพนะคะผ้าทอโรงงาน นะคะผ้าฝ้ายนะคะ ทอโรงงานไม่มีรอยต่อรอยอะไรเลยทั้งผืนไม่มีรอยเย็บยาวทั้งผืนนะคะ350นะคะ350อันนี้ก็จะเป็นโทนน้ำตาลครีมนะคะสีจะต่างกันนิดหน่อยนะคะใกล้ๆเคียงกันแต่อาจจะต่างกันนิดหน่อยสีน้ำตาลสีเหลืองสีครีมอยู่ในนี้เลยนะคะเหลืองทองน้ำตาลครีมค่ะอยู่ในนี้เลยนะคะ350เท่านั้นเองนะคะเป็นผ้าฝ้ายทอโรงงานค่ะ350ทุกผืนนะคะสีนี้ก็จะมีอ่อนๆนะคะใครไวใครได้นะคะอ่อนกว่านิดนึงเห็นไหมคะ ลายก็จะต่างกันนะคะ อันนี้จะมีผืนเดียวในคลิปนะคะ สวยๆนะคะสีอ่อนกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะให้เทียบดูเผื่อจะอยากเทียบ นะคะก็ต่างกันนิดนึงนะคะ สวยสวยคนละแบบนะคะ350นะคะผ้าบางนุ่มพริ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะอ่อนกว่าสีบานเย็นนิดนึงชมพูเข้มชมพูอ่อนชมพูอ่อนอ่อนนะคะ ก็ราคา350นะคะหาซื้อกันได้นะคะจะตัดใส่เป็นผ้าถุงสำเร็จหรือจะตัดใส่เป็นกางเกง ยาวหรืออะไรอยู่กับบ้านนะคะ ผ้าฝ้ายทอโรงงานนะคะไม่มีรอยต่อนะคะแต่ว่าใส่สบายท่านที่เคยซื้อไปจะรู้นะคะก็ซื้อกันคนละ3ผืนเชียวค่ะ เพราะว่าใส่สบายนะคะ ผืนนี้ผืนสุดท้ายนะคะเป็นสีม่วงน้ำเงินแล้วก็น้ำตาลนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะสีเข้มๆเลยนะคะสดใสไว้ก่อนค่ะช่วงโควิดสดใสไว้ก่อนนะคะ น้ำเงินนะคะน้ำเงินม่วงอะไรอยู่ในนี้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่350นะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะมีภาพนิ่งอยู่ท้ายคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนะคะท่านจะได้ไม่พลาดชม ผ้าในร้านนะคะ ผ้าในร้านมีหลายราคา มีวัตถุดิบต่างๆเยอะแยะนะคะ ทักทายกันมาก็แล้วกันนะคะ ถ้า Facebook ก็เป็นเพจร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ บานเย็นผ้าทออยู่สุโขทัยนะคะ อยู่ศรีสัชนาลัยทักทายกันมาได้นะคะ ก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ในคลิปนะคะ โทรมาสอบถามโดยตรงก็ได้นะคะ เกี่ยวกับผ้าทอสุโขทัยนะคะ อยากได้แบบไหนผ้าขาวม้าผ้าพันคอมีหมดเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเอาคลิปไหนลงเท่านั้นนะคะ อยากได้แบบไหนก็โทรมาถามได้นะคะ หรือว่าคุยกันทางไลน์ก็ได้นะคะ Facebook ก็ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ